สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการสายลับคริปโตค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน วันนี้ค่ะปัมมี่จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ Blockchain ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่า Blockchain เนี่ยจะทำอะไรได้มากกว่าแค่ตัวเลขในหน้าจอเทรดหรือเปล่า วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเทรนด์ที่กำลังมาแรงในโลก Blockchain ค่ะ นั่นก็คือ DePIN นั่นเอง DePIN นะคะก็คือการเชื่อมต่อโลกดิจิทัลเข้ากับโครงสร้างพื้นฐานที่เราเห็นแล้วก็สัมผัสได้จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตมือถือหรือการเก็บข้อมูลบนคลาวด์วันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกกันเลยนะคะว่าทำไมสิ่งนี้ถึงอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกคริปโตค่ะ DePIN นะคะย่อมาจาก Decentralized Physical Infrastructure Network ค่ะ หรือถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะคะ ก็คือการที่พวกเราทุกคนเนี่ยร่วมกันสร้างเครือข่ายพื้นฐานนั่นเองค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยต้องเป็นบริษัทใหญ่ๆเป็นคนสร้าง โดย DePIN นะคะจะใช้ระบบการแจกจ่ายเหรียญหรือว่าโทเค็นคริปโตมาเป็น Incentive ค่ะ หรือรางวัลจูงใจที่จะให้คนที่นำทรัพยากรที่มีอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น พลังประมวลผลคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น GPU หรือว่า CPU เนี่ย หรือแม้แต่การเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ต มาช่วยกันขับเคลื่อนเครือข่ายค่ะ หัวใจหลักของมันก็คือวงจรแห่งการเติบโตค่ะ เมื่อมีคนช่วยสร้างเครือข่ายมากขึ้น บริการก็ดีขึ้น พอคนมาใช้งานเยอะขึ้นเนี่ย ก็เริ่มมีรายได้เข้ามาให้กับตัวโปรเจกต์ค่ะ ส่วนราคาของเหรียญนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ตามความต้องการแล้วก็รายได้ที่สูงขึ้น แต่ว่ายังไงนะคะ ก็ยังมีข้อควรระวังอยู่ค่ะ ซึ่งข้อควรระวังของ DePIN ก็คือ ราคาของเหรียญที่มีความผันผวนค่ะ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อแรงจูงใจของคนที่จะเข้ามาช่วยสร้างเครือข่าย รวมถึงความซับซ้อนในการใช้งานที่มือใหม่อาจจะยังงงๆอยู่บ้างค่ะ โดยปัจจุบันนะคะก็มีเหรียญคริปโตหลายโปรเจกต์เลยค่ะที่เป็น DePIN แล้วก็สามารถเทรดได้ที่ BinanceTH ของเรานั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะ DePIN ก็คือความพยายามที่จะทำให้เทคโนโลยี Blockchain เนี่ยมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นรูปธรรมค่ะสำหรับใครที่มองหาโอกาสใหม่ๆ นี่ก็คืออีกหนึ่งเทรนด์ที่น่าจับตามองมากๆในโลกคริปโตเลยนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ BinanceTH ไว้ แล้วก็ Binance TH Academy ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คำเตือน คริปโทเคอเรนซีและโทเคนดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้